สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็สิได้มาส่งนกหลิ่วตันเนาะครับ ตันสองพยางค์ครับผม ตันหน้าตันหลังหั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ขันโยนสองพยางค์ครับ กับลูกนกอีกสองคู่นะครับ โอ้ อีกคู่หนึ่งครับ สองตัว โอ้ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ครับ นกหนึ่งคู่ครับ ลูกมันครับผม นี่ครับ คู่เทิงนี่เนาะครับเนาะ เป็นลูกคู่โตนะครับ ไปฉะเชิงเทราครับ มื้อนี้ก็ได้เจ้าเก่านะครับเนาะ ครับผม เจ้าเก่า กำลังงามเลยพี่น้อง ผมก็อาจารย์มนตรีนะครับเนาะ พุ่นล่ะ ฉะเชิงเทราคือเก่าครับผม ไปแล้วสาม ชุดนี้ก็ไปอีกสามครับ เป็นหกตัวครับผม ครับ ริ้วหน้าริ้วหลังพี่น้อง เพิ่นให้ราคามาก็อดใจบ่ไหวครับผม นกใหม่ 3,000 ก็ถือว่าพอได้อยู่นะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับ ของหายากนะพี่น้องเนาะ แต่ผมต่อมานกเป็นหลายร้อยตัวแล้วก็บ่แต่เคยเห็นนี่แหละครับ ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเว้านะครับเนาะ นกสองพยางค์ ครับ ผมก็สิได้เอาเข้ากล่องนะบัดนี้พี่น้องตัวนี้